นี้มาตำส้ม
ทีทีนี้คน
ส้มตำส้มแซ่บ
เออเขา
เขาเอาน้ำ
ส้มตำแซ
ส้ม
กล้องไม่เขา
่บ
ส้มตำแซ
นั่งอยู่เพราะว่า
มั่ง่มั่งอย่าหลงกิน
บจากคุณจุ๋ม
มันละลอกกินก้อนหมู
หลายมันจะอิ่ม
บ่นี่
คือ
จากคุณจุ๋มตำแซ่บ
มันบอกว่ามันฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
แซ่บเวอร์
ใครวะเนี่ยกระเป๋าจับ
แซ่บเวอร์เลยส้มตำเขา
ปลาร้าแซ่บนัวอยู่ไหนวะ โอ้ยบ่เป็นยี่ห้อแซ่บนัวของพระบิดาเด้แซ่บ
โอนง
ใครวะ
โหนงแซ่บโหนง
แซ่บโนง
นี่นงนี่ขวดเล็ก
บอกว่าเอ่อรถไฟเนี่ย
ๆ แล้วก็อันนี้ไม้
เออผสมกัน
มาใส่ด้วยกันเออผสมกันชูรส
ไม่ไม่เอาผสมกันเถามัน
เออ
อยู่นี่เด้อ
จ้า
เดินทางปลอดภัยจ้า
ไม่เอาแซ่บนัวนะจ้าเอาแซ่บโหนง
แซ่บนงแซ่บนง
เอาแซ่บโนง
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ป้าหิวคุณกินขนมจีนเลยนะป้า
หลานเออออฟก็มาวันนี้แหละ
ป้า
อันนี้หนูว่าลวกเอาดีไหม
ขนมจีน
กินแล้ว
ผักเนาะ
เฮ้ย
ฮะลวกดีไหม
หืมเสียบได้นี่
เอาเนี่ยถ่ายดิเนี่ย
มันจะไวกว่า
ลงนะ ลงนะ
นี่นี่น้ำพริก
ได้ถ่ายได้
อร่อยมาก
อะ
น้ำพริกหนูมาถ่ายน้ำพริกข้าวเหนียว
นางงามสามมงกุฎเข้าประกวดที่สายฟ้าเวียดนาม
น้ำยาขนมจีนค่ะ
ทุเรียนป่าทุ่งน้อยของเราที่
มันนี้ยาอะไรนี่
ขึ้นชื่อที่เอามาขายหลบไปเลยหอมละมุนฝรั่ง
น้ำยา ป่าน้ำยาป่า
ใส่ ใส่อันปลาร้าผงนัวสักหน่อย
จ้ะผงนัวเลยนะ
แข็งมาเจ๊
อร่อยอร่อย ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อย
ที่แหวนถาม
ใส่
สด
แซ่บ
เยอะแซ่บ
จ้าพี่เคย
น้อย
เยอะ
เขาสั่งไว้
พี่สั่งไว้เออสดจ้าพี่สั่งไว้
อุ้ยร้อนอ่ะ
ปลานึ่ง
เปิดเป็นที่ห้าเปิด
หมาเมื่อกี้ออกบอก
อาทิตย์นี้ยายส้มมีทุเรียนมา
มาแล้วนะมาดูผักเขาหน่อยดูผักโอ
ไอ้น้องน้อยก็ถามว่าใครจะเอาทุเรียน
้ผัก
ผักบุ้งอันนี้เขาสิเฮ็ดจังได
ผักงามผักเก็บจาก
จักแล้ว
เอาป้าเอาจะใครก็เอาอ่ะ
สวนนะเนี่ย
กินกับตำบักหุ่งบ่
กินก่อน
จ้ะกินกับตำบักหุ่งก็ได้
กินเนี่ยทุเรียน
กินกับแจ่วกับอันนี้เข้า
ฮะ
เออ
ก็ได้
เม
ล้างได้คือฮะล้าง
โอ้ดีว่ะ ประหยัดเลยไอ้กินทุเรียน
เดี๋ยว กำลังล้างอันนี้กัน
แต่แม่หนูน่ะกินกินกับข้าวได้กิน
ทองเหมือนกินทองเลย กินทุเรียนเหมือนกินทองเป็นเส้นๆน่ะ
น้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดา
อร่อยมาก
อร่อยมากแซ่บเวอร์
อร่อยมากแซ่บเวอร์
แม่ไปทันหน้าทุเรียนไหมนี่
ใช่ก็ทุเรียนนี่แหละกำลังออกเงาะทุเรียนลองกอง
ดูป้า
แซ่บเวอร์
เดี๋ยวสิกินเพื่อเด้อ
แซ่บเวอร์
เว้ยอด
เขาบอกว่ามันถูกด้วย
ตอน
ถูกด้วย
นี
ตัวตัวจังไร
่
สวนในสาธิตน่ะลงไอ้ทุเรียนหล่นน่ะ
ตั้งแต่ดันระยันตั้งแต่
เอามาทิ้งเป็นรถๆเลย
อืม
สวนในสาธิต
โอ้ย
ดูสิกระถินไม่กินยอดแล้วเนี่ย อุ้ยแต่ว่าเม็ด
เออ
กินได้นะเด็ดสิ
ที่ไอ้เหมียว
โอ้ยอย่าไปเด็ดทำไมมันสวยมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวยิ่งแตก
ที่ไอ้เหมียวมันเอาไอ้ไอ้ไอ้เม็ดแก้วมา
อุ้ย
ป้า แล้วมันช้ำอ่ะ
อ่ะ
หนูเอาไปหยอดมันขึ้นจริง
เดี๋ยวเอาอัน
ๆ อ่ะ ขึ้นไหมอุ้ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลัง
ไปทิ้ง
เอาจานมาใส่
ท
ไม่เสียดายว่าจะ
ปลา
ำ
ทิ้ง
เอาปลามาใส่จาน
ส้มต
เออ ที่บ้านมันบ่เกิดไงเอาไปทิ้ง
เก็บไว้เลย
เอาไปทิ้งนะ
มีหลายต้นบ่
มันกำลังขึ้นหลายต้นอยู่
เจ๊
ไอ้ตุ้มมันก็ขอพี่
ำอยู่มันหาอะไรอ่ะ
นะ
แหม่ซื้อมาจากร้านไอ้ไอ้เอี
ฮะ
ฮะ
ยงก็
อันใดจ้ะ
ซื้อมาจากกับอันในอันเอียงก็ตุ่มฮะที่พี่ซื้อมาเนาะเม็ดกระถินเธอว่าอัน
หาอะไรอ่ะ
จ้าเนื้อของพี่นั่นแหละที่พี่ซื้อมานั่นแหละ
จะเอาไปปลูก เอ อเนี่ย
ไอ้
แก่ๆหน่อยน่ะ
ไอ้แต่มันเอามาฝากปีที่แล้วคือกันแกปัจจุบันผู้ใดผู้บอกว่าแม่นจุ่มแม่นบ่แม่นจุ่มมาบอกว่า ที่ว่าเม็ดแก่ๆไปปลูกได้นั่นน่ะ
อืม จ้านั่นแหละนั่นแหละหนู
นั่น
เออมันคืน
นั่นแหละบอก
แม่น
มันคืนแม่
แม่
แล้วที่เหลือพี่ดันเอาไปทิ้งเย่านมันบ่คืน
คื
เออ
นก็นี่แหละเม็ดเขียวๆนะที่หนูเอาเอาเอาลงนะ
เออ เม็ดเขียวเขียวๆแก่ๆน่ะคืนแป๊บเดียวคืน
เว้ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวต้องไปถอนต้นมันทิ้งเอาไป
หอมอร่อยเลย
เมื่อกี้ลงลูกลงแม่
น้ำปลา
ตู้นั่นแหละนู่นตู้นู่นตู้
อยู่ในห้องก่อนไปลูกไปเดี๋ยวมันอัน
ตู้เลย
เออไล่ไปอยู่ในห้องก่อนไป
ดูดูมันด้วย เดี๋ยวมันอันนั้น
ย่าอยู่ไหมเนี่ยเสียงดัง
อันนี้เอาออกไหม
อยู่ไม่อยู่ข้างในแกไม่ออกมาคุยเลยเมื่อกี้คุยกับแกนิดนึง
เอาออกมาเลย แกก็เห็นมีคนมางี้แกไม่ไม่มาหรอก
ไก่
โอ้โหโอ้โหเอาก่อน
เออ โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้ามานั่งข้างนี้
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวมื้อแรง
ดูว่า ถ้าส้ม
โอ้ ดูเท้า
ค่าแรงค่าแรง
ข้าวแรงข้าวแรง
ข้าวแรงก็คืออะไรข้าวเย็น
ข้าว
ค่าเย็น
ตอนเย็น
ป้าขอข้าวหน่อย
เอาเลย
ผู้บ่าวอยู่นครพนมมาเด้อมาเด้อ
อืม คมเอาล่ำเนาะแซ่บถ้าคนมาคมนะหนูก็มาคมแบบนี้แหละ
อืม
เหมือนสะเดาเลยขมเหมือนสะเดา
แต่ถ้าคนไม่ชอบคมก็ลวกเอาหวาน
นี่ปลาสบะ
ปลาสบะ
เอาอีกไหมคะ
ไหนคือต้องพูด
วางวางนี่เนาะ
ฮะ
อืมวางนี่ก็ได้
คือต้องพูดแม่
อืม
เออเขาอันเพื่อนแฟนเขาไปตกปลา
ตู้ปลานินดะ
ปลาทับทิมเนาะอร่อยกว่า
อืม
อร่อยปลา
เยอะ
อืม
ทับทิม
ทับทิมนึ่งมะนาวก็อร่อย
อืม
บุญเนาะ
วันนั้นเรากินทับทิมมันนึ่งมะนาวเนาะที่ร้านเปิ้ลน่ะเนาะ
จ้ะ อยาก
เนาะอร่อยมากเลยวันนี้
อยากให้หมดเลย
อืม วันหลังไปกินอีกไม่อร่อย
ปลาเดียวกันไหม